เดียวกัน ก็ต้องการของเล่น หรือคนเรียกสัตว์ชนิดนี้ว่า เสรีแมว มาดูกันนะคะ
เสรีแมวอาจทำขึ้นโดยการใช้กล่อง และมีส่วนที่เหมียวสามารถมุดไปมาพร้อมกับล้วง และก็มีอุปกรณ์สำหรับลับเล็บที่ทำขึ้นมาอย่างง่ายๆ โดยใช้กระดาษลัง และมีส่วนของกลุ่มเชือกที่ช่วยให้แมวได้เล่น
โอเคตั้งนี่เกเอาไปตั้งนี่ นี่ อ่ะเออนั่นนะ
แสงในจอ
เอานี่